สวัสดีครับพี่น้อง อยู่ในช่องตาต้าลำเพลิน OFFiCIAL นะครับผม ตอนนี้เฮา พี่ อันนี้สั้นได้นี่สั้นสี่ ตอนนี้เฮาอยู่เซ็นทรัลขอนแก่นห้างปิดเบิดแล้วตอนนี้เป็นเวลา 5:20 นะครับเพิ่งเบิ่งหนังจบ
ที่มันยัง
บรรยากาศกุ๊กกูแฮง แอบน่ากลัวอยู่นะ
ด้วยหรือเปล่า
ลงอยู่เหรอ พี่น้อง
น่ากลัวอยู่ดีนะที่ยังมีพนักงาน
ใช่มันกุ๊กกูมากเลยนะ
เก็บของเก็บหยัง
เขาก็จัดบูธเขาก็จัดไป
เกือบเที่ยงคืนแล้วมั้ง
หนังรอบมิดไนท์และหนังที่เบิ่งก็คือแดงพระโขนง
เอาเพื่อทำผี
ก็คือหนังผีแบบตลก
ดีนะที่มันเป็นหนังตลก ที่แบบตลก
ฉันไห้อยู่
ส่วนมากหนังไทยส่วนมากเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นแบบว่าตลกเนาะผีแบบแต่งกันมันคือตลกเนาะ
ฉันไห้อยู่เด้
กูก็
สงสาร ก็มันมีแต่กูไห้
มานั่งหายรอบเดียวจ้ะหลายรอบ
ว้า ก็มันมีแต่กูไห้ผู้เดียว เอา มันต้องออกฝั่งนู้นใช่ไหมใช่หาทางออกบ่จะพุ่นเขาต้องออกพุ่นเด้อมึง พุ่นเขาคือโค้งว่าพี่วะ ม่วนอยู่พี่น้องม่วนมัน
เขาออกอ่ะคือว่ารถเขาจอดใส่หนึ่งบ่
แม่นชั้นสาม มันก็บ่ได้ว้าวนะแหมแต่ว่ามันก็
มันก็มีเรื่องตลกเรื่องแบบ
แม่นมีตลกนิดนึง
ซึ้งเรื่องแบบ เนี่ย
แล้วก็มีซึ้งแบบมิตรภาพของเด็กน้อย
ตอนที่ถ่ายก็คือฉันปล่อยน้ำตาไหลเลยจ้ะ
อีหลี
มีหนูกับมี
เอ้า
เครื่องถังยังมีหนูอยู่
มีเบิดนั่นล่ะ วันนี้มาในสีเขียว iPhone 13อุ้ย แอบไปซื้อเคสเสียอาจจะมาเป็นบรรยากาศเที่ยววันผีสิงนี่ไงเขาเปิด ประตูให้เราออกหรือเปล่าหรือว่ายังไงวะ หรือเขามา ว้ายคิดพอทำไมตะเกียนไปเห็นงานกรุงเทพเนาะ เฮ็ดงานห้างนี่คันอยู่จนฮอดห้างปิดนี่ก็คือแบบนี้แหละครับ แต่ส่วนมากต้าจะได้เปิดร้านไม่ค่อยได้เข้าบ่ายจะได้เข้าเช้า ก็คือ9 โมงเริ่มถึงห้างละ10 โมง
อ๋อออกข้างไหน
ใช่ซ้ายมือ อ๋อเขาก็ทำเวลานี้เหรอ
ก็ไม่ทำตามมา
นี่ครับ
ไม่ผมมัน
อุ้ย
นี่แหละ
ตื่นตัว นั่งกันตื่นแบบห่มเจ้าของ มาเบิ่งหนังยามใดได้ซื้อผ้าห่มใหม่ยามนั้นพี่น้องเพราะว่าคันคิดว่าสิมาเบิ่งหนังก็สิเอามาแต่ห้องนั่นแหม
ก็ว่า
แต่วันนี้บ่ได้คิดมาฮอดบ่มีหยังเฮ็ดเพราะว่าอยู่ห้องก็เบื่อแหมครับ ออกชั้นนี้แหละ
ทำเนี่ยคือเลยแบบว่า
พี่น้อง <laughs> ตอนนี้ไปออกประตูที่สิออกมันออกบ่ได้แหม แต่ว่าปกติน่ะถ้าหนังรอบมิดไนท์อย่างเงี้ยพอเราออกทางออกใช่ไหม
อืม อืม
มันสิมีอัน ชี้ทางชี้ให้ว่ามันออกประตูไหนได้เพราะเขาไม่ได้เปิดตัวประตู พี่น้องมันวังเวงมากๆเลยนะ แฮ่งปวดขา ถ้าแม่นสมมุติมีซอมบี้คือจั่งหนังซอมบี้ก็คือตาแล่นจั่งใดกูก็ตาย
ก็คือ
<laughs> เพราะเจ็บขาแรง
ก็คืออัน คือคันมันเงียบมันก็สิเป็นตาย้านกว่านี้มันก็เลย มันมีเสียงนั่นเสียงนี้อยู่
มันก็ชอบมีอั่น รูปปั้นคนหุ่นคนเนาะ <laughs> ห้ามชอบนั่นชอบนี่
ก็เลยตื่นเนาะ
อันนี้คือชั้น3บอกว่าถ้าจอดรถชั้น3ก็ออกชั้น3ได้นะ แต่ว่ามันก็ออกบ่ได้
เอารถไปสั่นได้บัดนี้
ชั้น3นี่บ่ห้องน้ำพนักงาน ไม่ใช่นี่ลิฟต์คน อุ๊ย มันมีทางออกอยู่เหรอเอ๋
จักแล้ว แม่นบ่ ทางนี้ล่ะ
แม่นตั่ว เออ
เสียง
บ่ได้ออกทางหนีไฟซั้นติ อืม บางครั้งจะเห็นห้างปิดนะ ไหน
ได้บัดนี้มองออก
บ่มี
อืม
เอา
มองไม่จอเลย
เดินลงข้างล่างเรื่อยๆไหมล่ะ อืม
อ๋อเหรอ
พี่น้อง <laughs> ให้เราพอแล้วครับ
มาทางไหน
มันมองไม่หลุด ล็อกหมด โอเค เจอทางออกแล้ว ออกจากห้างได้แล้ว โอ้โห
อืม
<laughs> เราจอด
แล้วจอดรถไว้ข้างล่างเขาก็ต้องเดินลงไป
แม่นแต่ว่า
แล้วเขาจอดได้ แยกอยู่แม่นบ่
เราต้องลงไปชั้นมืด เพราะว่าเราบ่ได้จอดชั้นนี้อันนี้3ครึ่งเราจอดชั้น3
เราไม่น่าจะลงไปมันเหมือนนะ
พวกนั้นมันก็เลยเดินไปลงตรงนั้นไงมึงเห็นไหมมันก็เลยไม่เดินลงตรงนี้ไง เพราะตรงนี้มันมืด พี่น้อง ได้เล่นบ้านผีสิงสมใจแล้ว
นี่มีกล้องเนาะดีที่มันมีกล้อง
ไหน
นี่ไงสีเขียวๆเอ๊ะยังค่ะ
ไม่ใช่ สีเขียวๆนี่ มึงเห็นอันป้ายนั่นบ่ว่าชั้นใดชั้นจอดรถเต็มมันเป็นเซ็นเซอร์
ใช่เหรอ
ใช่มันเป็นเซ็นเซอร์กล้องมันจะอยู่คนละมุมอันกันเนี่ยมันเป็นเซ็นเซอร์ถ้าสมมุติว่ามีรถจอดมันจะเป็นสีแดง แล้วมันก็สินับจำนวนรถว่ารถอยู่ในอาคารนี่มีจักคันจักคันจักคันจั่งซี้แหม
ใช่
กล้องมันมีอยู่แต่มันบ่แม่นอันนี้ เราต้อง ไม่ใช่เราอยู่อีกชั้นหนึ่งชั้นมืดของเรานะ
นี่สั่นเหมือนสีม่วงเหมือนรถไฟเลย
เมียน มึงตัวกูตัวไปเนี่ย
เดี๋ยว
ว่าสิเขาไปหาแอมกับส่งตัวแอมไป บ้านไอ้บอย นี่ดิ ว้าวมืดอีหลี
เอาไว้ให้เปิดแฟลช
มืดอีหลีว้ายพี่น้อง มีหอดหมามันคือขึ้นมาได้
เราก็จะบอกการให้สิ
บอ
หามันกัด
มันเป็นหมาซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย มันบ่ได้มืดขนาดนั้นนี่รถเฮา
หาทางออกว่าก่อน
เมียนตัว พี่น้องท่านนี่แบบกูแฮงเอ๊ะมึงก็เปิดแฟลชมันสั่งบรรยากาศเป็นตัวอย่างให้
อย่างนี้
ซื้อเขาไปกินกันนะ
มันออกมันขึ้นมาแล้วมันออกอะไรดิ
มาบ่ มันก็ซื้อค่อยแรงลงมาฮอดรถแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปหายังกิน พี่น้องครับ โอ้โอ้ไฟดับ <laughs> ตอนนี้ออกมาตลาดโต้รุ่งแล้วนะครับผม มาซื้อ บักม่วงกับบักนัดไปไว้กินน้ำดึก แล้วก็ เลยอยากกินตำบักหุ่งครับก็เลยแวะมาสั่งตำบักหุ่ง กินปลาแดกแบบ หอมไหม มันจะมีคนที่เขากินผักเยอะขนาดนี้เนาะ
คุณช่างจำของผม
ตำเอียงเกาะ มีกุ้งบ่
อืมกุ้งสด
สั่งจ้ะเหรอ
ที่เราไม่ใส่กุ้ง
มึงถ้าเบิ่งตำถาดเขามันจะหลายบ่ ถ้ามันหลายมันก็อันนั้นมึงกินบ่เบิด ร้านตำบักหุ่งร้านนี้นะครับมีผัก บอก โอเคแล้วตาก็สั่ง นู่น เราเองหาตามสั่งเราเองใช้ว่า101 101ช่วงจันทร์ฝันสลายทักมาทำไม มาแล้วครับพี่น้อง ตำปลา ใครอยู่คนมาขูดบ่หัวไม่ได้ดูเป็นขูดเอาเนาะ ตำปลานะครับ ได้หรือยังอ่ะ สั่งผัดวุ้นเส้นมากินกับส้มตำ
เออฉันบ่ได้เฮ็ดคลิป2มื้อ
น้ำลายแตก แตกแตนแตกแตน อุ้ยเขาห่อมาให้ดีมากเลยอะ แต่ว่าทิชชู่เขาให้นิดเดียวเกินไปเนาะ
ไปกินข้าว
ฮะซิม แต่ว่าลืมบอกว่าบ่ใส่เม็ดอันนี้ บ่มักมึงมักมึงกินบ่
อืม
มื้อล่าสุดเมือบ้านตำบักถั่วกินแซ่บแซ่บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆทุกคนค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เราค่ะ อยู่ตลาด โต้รุ่งขอนแก่นค่ะ หลังจากที่เราไปเบิ่งหนังมานะคะพี่น้องค่ะ
น้องเอ้ย
วันนี้เป็นวันว่างนะคะ ก็เลยไปดูหนัง รอบ สามทุ่มครึ่งค่ะ
รอบมิดไนท์
แม่น กว่าสิออกมาจากโรงหนังก็ 5 ทุ่มกว่า แล้วก็เลยพากันแวะมากินข้าว
เอาผักใส่อีก
วันนี้ไปดูหนังเรื่องอะไรนะแดงพระโขนง
เท่าไหร่ครับ
กับตาตาค่ะ ก็เลยมาหานั่งกินอยู่ตลาดโต้รุ่งค่ะ วันว่างๆชิลๆนะคะ อยู่ห้องก็บ่มีหยังเฮ็ดค่ะ <laughs> ปกติเนาะ ปกติก็ออกงานไปงานแต่ว่า
มันเละ พี่น้องผัดวุ้นเส้นเละๆ
มื้อนี้ก็คือ บ่มีงาน เพราะว่าปกติก็ไม่นอน กันอยู่แล้วนะคะช่วงกลางคืน ก็เลยออกมาหาซื้อของ ออกมากินข้าวแต่วันแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า คิดไปคิดมาก็เลย ว่า ชวนกันเบิ่งหนัง บ่มีแนวเฮ็ด
พี่น้อง อันนี้ก็ยังเหลืออาญาอยู่กินพันเบิดอันนี้ก็สิได้ห่อไปกินห้อง หรือมื้ออื่นเช้าอีกไปกินอีกนะครับ นี่
สั่งมาอีก
แม่เราก็ไปสั่งตำบักถั่วอีก
ซิมเบิ่งก่อน เฮ้ยมันบ่มี
มึงคือบ่สั่งไข่เค็มซั่น
จักแหล้ว
มีไข่เค็มบ่ครับ เอาไข่เค็มเลย พี่น้องครับกินข้าวแล้วเรียบร้อย ถ้ากำลังเดินทางกลับบ้านแพงนะครับไปพักผ่อนมื้อมีนัดกับ <coughs> เด็กๆกับน้องๆนะครับ ไปเล่นน้ำกันเดี๋ยวสิถ่ายคลิปมาให้เบิ่ง ซัมบุไซเตะทิ่มโลดเนาะ
เอาดีดีนะเต้
แค่ผู้ชาย ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็มาคอมเมนต์ม่วนๆนะครับมีหยังหรือถ้าสะดวกถ่ายตักสิถ่ายให้เบิ่งนะครับผมอย่าลืมนะครับตาต้า ลำเพลิน Official สำหรับคลิปนี้สวัสดีและฝันดีนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายบาย จบแบบเท่ๆ <coughs> ย่างออกรันเวย์ความฮักสองเรา ยินดีนำน้อง กับเขา